ผมเราก็ต่างกันเนาะแต่ว่าสำหรับตัวผมนะครับผมผมชอบอาผู้หญิงที่ ทำงานเก่งครับผมผู้หญิงที่ แบบว่าดูแลตัวเองเก่งอะไรเงี้ยดูแลตัวเองที่นี้ไม่ได้หมายถึงดูแลผิวเลยอะไรเงี้ยแบบดูแลครอบครัวของเขาดูแลเรื่องการงานของเขาได้ด้วยตัวเองอะไรเงี้ยผม ประมาณนั้นครับ ชอบผู้หญิงกินส้มตำไหมเหรอครับผมก็ชอบนะครับแต่ว่าสิบเม็ดมันก็เยอะเกินไปนะครับ
โอเค พี่พูดได้คำเดียวว่า ขนาดแฟนๆเขาดูแบบจนเขาซึมซับไปเต้นได้อะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยว มีคนแบม
เอ้ย
มีคนคน
นะครับผมก็เอาจริงก็หวังไว้ครับว่าอยากอยากลองได้ที่หนึ่งสักครั้งใน ฐานะโซโล่นะครับผม ใช่ครับผมอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมสู้ครับเดี๋ยวผมต้องสู้จริงๆเพลงมันต้องดีเนาะมันถึงจะได้ที่หนึ่งนะครับผมงั้นเดี๋ยวผมก็ เอาจริงผมชอบเพลงนี้มากๆครับผมชอบเพลงนี้มากไม่รู้ทุกคนจะชอบหรือเปล่านะครับผมก็เดี๋ยวรอดูกัน นั่งคุยแป๊บนึงไหมครับ ได้นะ อ่ะรับสิบคำถามครับ นี่รอบที่สามแล้วนะแต่เมื่อวานแล้วมันยังแบบมันยัง มันยังมีความรู้สึกอยู่อีกนิดนึงครับผม กันอีกนะครับบ๊ายบาย รักนะครับ บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย